ผม new ก่อน วันนี้จะทำเรื่องการเชื่อมโยงภายนอก เชื่อมโยงไปหาเบราว์เซอร์ เชื่อมโยงไปหาอินเทอร์เน็ตภายนอกนะครับ ก็ผมเอาเป็นอะไรครับ ก็ตั้งชื่อว่าเว็บก็แล้วกัน เว็บ ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็แล้วกัน ตั้งชื่อมันนะครับ ตั้งชื่อว่าเว็บเว็บศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพราะเราจะเขียนกับเชื่อมโยงกับเว็บภายนอกละ เริ่มต้นแน่นอนการจะเริ่มต้นทุกครั้ง คุณต้องเขียนอะไรครับ การออกแบบใช่ไหม คุณจะออกแบบก่อน คุณต้องวาดในโครงร่างก่อน ทีนี้ผมออกแบบเหมือนกัน ผมว่าออกแบบผมจะเอารูปตรงนี้ เป็นรูป เป็น header head เป็นรูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพ รูปภาพเหมือนกับแอปพลิเคชันอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมจะทำแบบโซเชียลเน็ตเวิร์ก อันที่สอง ผมจะทำเป็นตาราง ตารางสัก เอาไว้ลึกเชื่อมสักสี่ตัว เชื่อมไว้สักสี่ตัว สี่ตัวนี่คืออะไรครับ อ่ะ มี Facebook มี Google มีอะไร ซี เอ็น เอ็น อันนี้ลองเชื่อมกับเว็บอื่นนะ มี ซี เอ็น เอ็น มีอะไรอีกตัวหนึ่งฮะ อ่ะ ยู เอ็ม ที เว็บมหาลัย ถัดมา ตัวที่สองผมทำอะไรครับ ตัวนี้เป็นตัวแสดง เว็บไซต์เบราว์เซอร์ ตัวนี้จะแสดงเว็บที่นี่ ตัวนี้เมนู เห็นไหม ตัวนี้เมนู ข้างล่าง อ่ะ เป็นภาพเล็กๆตรงนี้ เป็นภาพท้ายอยู่ข้างล่าง เป็น footer เวลา เวลาทำแอปพลิเคชันมันจะมีหัวท้ายปิดแล้วดูสวยงามใช่ไหมครับ มันจะดูสวยงามอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่การออกแบบนะ แปลว่าถ้าเป็นเรื่องของเครื่องมือจะใช้อะไรบ้าง แน่นอนก็ต้องใช้ alignment ใช่ไหมครับ อันแรกก็คือ horizontal ใช่ไหม วางเลย อันที่สองเป็นอะไรครับ ตาราง table ใช่ไหม ตัวนี้แหละ ผมวางใน horizontal ก็แล้วกัน สุดท้ายก็วางที่ horizontal ในนี้มีอะไร ในนี้เอา image หนึ่ง image ใช่ไหมครับ image ผมตั้งไว้ m อันนี้ก็ image image เลย image หมดเลยนะครับ image หมดเลย ตัวนี้วางอะไรครับ <coughs> Web Viewer เครื่องมือคือ Web Viewer สุดท้ายก็ image โอเคไหมครับ เราวางเครื่องมือวางดีไซน์แล้ว เราจะใช้อะไรบ้าง เมื่อได้เสร็จแล้ว เราก็จะขั้นตอนการออกแบบระวางเครื่องมือจริงๆ โอเคไหมครับ นี่คือเหมือนกับทำ prototype ก่อน ทุกครั้งเลยนะครับ สังเกตนะ เราจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมว่าวางอะไรทำอะไรบ้างก่อนนะใน prototype นะ ยังไม่ใช่ตัวจริงนะครับ งานจริงก็จะเป็นเรื่องของงานกราฟิก เอาเข้ามาใส่ เอาเข้ามาใส่ เอามาใส่ในระบบวางให้ถูกต้องนะครับ นี่คือขั้นตอนในการร่างออกแบบ prototype นะครับ